สวัสดีน้องๆทุกคนและสวัสดีคุณครูทุกท่านและผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับ มาตะลุยข้อสอบคณิตศาสตร์กันต่อเลย คราวนี้เกี่ยวกับเรื่องวงกลมครับคุณสมบัติวงกลมต่างๆยังไม่ลืมใช่ไหม เขาบอกว่าวงกลมมีพื้นที่ 81 พายและ O เป็นจุดศูนย์กลางนะครับตอนนี้อยู่ตรงกลาง คอร์ด AC ยาว 12 นี่คอร์ด AC ยาว 12 ทำหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC มาหาพื้นที่ครับ คุณสมบัติสามเหลี่ยม ไม่ใช่สามเหลี่ยมคุณสมบัติของวงกลมครับแล้วก็มีเส้นผ่าศูนย์กลาง แล้ววิ่งไปชนเส้นรอบวงอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับ แล้วตอนนี้จะเป็นมุมฉากเห็นไหม แล้วเขาบอกว่าวงกลมมีพื้นที่ 81 พายจากตรงนี้น้องก็จะรู้รัศมีครับ ส่วนพื้นที่วงกลมครับสูตรว่า พาย r กำลังสองแล้วเขาก็บอกเท่ากับ 81 พายเห็นไหมครับ ก็แค่เขียนสูตรแล้วจับมาเท่ากัน แล้วก็พายก็ตัดพายยังไม่ต้องรีบร้อนแทนพายเป็น22ส่วน7เห็นไหม ไม่ต้องรีบร้อนแทนเลยถ้าน้องแทนพายเป็น22ส่วน7น้องก็เสียเวลาเปล่าๆย้ายพายไปหารตัดถอนง่ายกว่ามองพายมันเป็นตัวแปรตัวหนึ่งง่ายกว่า เพราะฉะนั้น r ตัวเดียวก็ตอบอะไรครับอะไรยกกำลังสองได้81ครับคิดออกไหม ก็คือ9นะครับสบายสบายเพราะฉะนั้นถ้ารัศมีเป็น9เส้นผ่าศูนย์กลางก็ต้องเป็น18เห็นไหมครับ นะก็คือหมดนี้ก็เป็น18นะครับ แล้วตัวนี้ยาวเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็ใช้พีทาโกรัสเลยครับนะสามเหลี่ยมมุมฉาก มา พีทาโกรัสครับ ก็ไอตัวยาวก็คือ18กำลังสองเนาะ จะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือ12กำลังสองบวก x กำลังสองโอเคนะครับ นะ แล้วก็แยกข้างครับ ได้12ไปลบก็เป็น18กำลังสองลบ12กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองนะครับ18กำลังสอง324ได้ป่ะ ถ้าใครท่องได้ก็ท่องเลยนะครับ อันนี้ก็64นี่ก็1 16 324ครับ นะ324ลบ144เท่ากับ x กำลังสองนะครับ ก็แสดงว่าไงครับ x กำลังสองก็จะเท่ากับ ลบเลย x กำลังสอง324ลบ144ก็เหลือ0เหลือ8เหลือ1โอเคไหมครับ ใช้ x เดียวก็เลยตอบ รูท180นะครับ โอเคนะถอดรูทบางตัวไหนก็ได้ครับ180 ถอดเอา9หารเนาะ9 2 18โอเคไหมเอา4หาร4 5 20พอ9ก็ได้3 4ก็ได้2 3คูณ2ก็เป็น6ใช่ไหมครับมันก็คือ6รูท5นะครับถอดรูทแบบจับคู่แบบรวดเร็วเลย นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยความยาวก็เลยเป็น6รูท5นะครับ นะนี่คือด้านที่เหลือตรงนี้ นะไม่ยาก คราวนี้ครับหาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ครับก็เบสิกเลย สูตรว่า สองอันนี้หาพื้นที่สามเหลี่ยม ABC ก็1ส่วน2คูณฐานคูณสูงครับตัวนี้ก็น้องก็ทำได้อยู่แล้วนะสบายๆเลยอ่ะ ลุยๆสบายๆครับ เลย นะโอเคนะ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเฉยๆตัดเหลือ6 6 6 3 6 3 6รูท5จบ โอเคนะครับข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากครับจำคุณสมบัติวงกลมให้ได้นะครับ นะโอเคนะครับฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับผม